Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News วิษณุชี้ ยุบสภา สส.ย้ายพรรคทัน หากอยู่ครบวาระ ย้ายไม่ทัน เมื่อเวลา 12:30 น.เมื่อวันที่ 30 มิถุนายน ที่ทำเนียบรัฐบาล นายวิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรี ให้สัมภาษณ์กรณีหากพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม อยู่ครบเทอม กรอบเวลาการย้ายพรรคของสส.จะเป็นอย่างไร ว่ารัฐธรรมนูญเขียนว่าหากมีการยุบสภาต้องมีการเลือกตั้งภายใน 45 ถึง 60 วัน การย้ายพรรคของสส.จะเกิดขึ้นภายในช่วงเวลาประมาณ 1 เดือน ถือว่าทัน แต่หากสภาอยู่ครบวาระอาจจะไม่ทัน เพราะต้องเลือกตั้งภายใน 45 วัน หากรัฐบาลจะยุบสภาไม่ได้ดูว่าคนไหนจะย้ายพรรคหรือไม่ย้ายพรรค เพราะอย่าลืมว่าสภาปิดสมัยประชุมวันที่ 28 กุมภาพันธ์ และจะไม่มีการประชุมอีก ต่อจากนั้นรัฐบาลจะหมดวาระในเดือนมีนาคม มีเวลาอีกตั้งเกือบเดือนที่จะจัดอะไรให้ทัน ตั้งพรรคใหม่ยังทันเลย ผู้สื่อข่าวรายงานว่ากรณีที่อยู่ครบวาระสส.จะย้ายพรรคไม่ทันการเลือกตั้งนั้น เป็นเพราะรัฐธรรมนูญมาตรา 97 วงเล็บ 3 ระบุคุณสมบัติของผู้สมัครสส.ไว้ว่าเป็นสมาชิกพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่ง แต่เพียงพรรคการเมืองเดียว เป็นเวลาติดต่อกันไม่น้อยกว่า 90 วัน นับถึงวันเลือกตั้ง เว้นแต่ในกรณีที่มีการเลือกตั้งทั่วไป เพราะเหตุยุบสภา ระยะเวลา 90 วันดังกล่าวให้ลดลงเหลือ 30 วัน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ